เป็นเพื่อนกุ้ยเหรอ ดูจากสภาพแล้วคิดจะมาขอตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีครอบครัวหงช่วยพี่ไว้ตั้งแต่เด็ก พี่ก็ไม่มีวันนี้ แล้วเหมยก็ไม่สุขสบายแบบนี้
เฮ้ยหยง อันนั้นเพื่อนกูนี่หว่า
เฮ้ยมึงอย่าว่าไปเรื่อยดิ
กูจำได้
หน้าอย่างมึงจะมีเพื่อนรวยๆกันด้วยเหรอ
กูจำได้อากุ้ยจริงๆนะเว้ยหยงกูจำได้
ตาฝางหรือเปล่าไอ้นั่นอ่ะมันเจ้าของโรงแรมนะเว้ยมึงจะมีเพื่อนอย่างนั้นได้ไงวะ อู้รีบๆทำงาน ให้เสร็จเร็วๆ
สวัสดีครับ อันนี้รถอากุ้ยหรือเปล่าครับ
ใช่ มีอะไรเปล่า
ผมเป็นเพื่อนกับอากุ้ยตั้งแต่เด็กแล้ว พอเรียนจบมาก็ไม่ได้เจอกันเลย ผมก็เลยอยากเข้ามาทักทายอากุ้ยหน่อย
เป็นเพื่อนกุ้ยเหรอ ดูจากสภาพแล้วคิดจะมาขอตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อย่าเข้าใจผิดครับ ผมแค่อยากจะมาทักทายอากุ้ยครับ กลัวว่าไม่ได้เจอกันอีก
เอ้าหง เป็นไงเนี่ย มาอยู่นี่ได้ไง สบายดีเปล่า
สบายดี
เหมย นี่หงนะ เพื่อนพี่สมัยตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
แล้วไงอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าจะคบคนทำสวนเป็นเพื่อนเนี่ย
เหมยพูดแบบนี้ได้ยังไงอะรู้ไหมว่าครอบครัวหงเนี่ย มีบุญคุณต่อพี่มากเลยนะ
แล้วไงอ่ะ ดูจากสภาพแล้วอยากได้เงินมากกว่ามั้ง พี่รีบเอาเงินให้เขาเลยนะ แล้วให้รีบไสหัวไปซะ น่ารำคาญ
ถ้าไม่มีครอบครัวหงช่วยพี่ไว้ตั้งแต่เด็ก พี่ก็ไม่มีวันนี้ แล้วเหมยก็ไม่สุขสบายแบบนี้
โทษนะกุ้ย กูทำมึงเดือดร้อนแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ผู้หญิงมันก็เป็นแบบนี้แหละ มึงอย่าไปคิดมาก แล้วช่วงนี้มึงเป็นไงบ้างวะ ทำงานอะไรอยู่อะ
อ๋อ เป็นคนจัดสวน ไม่เหมือนมึง เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ย ยินดีด้วยนะ
ถ้าไม่มีครอบครัวมึงช่วยกูไว้ตอนเด็กอะกูก็ไม่มีวันนี้ ยังไงอะกูก็ไม่เคยลืมบุญคุณที่ครอบครัวมึงเคยช่วยกูไว้นะเว้ย ไปนั่งข้างใน เรามีเรื่องคุยกันอีกเยอะเลย
หงขอโทษนะที่เมื่อกี้เสียมารยาทไปหน่อยอ่ะ ก็อย่างที่กุ้ยพูดนั่นแหละ คนเราอ่ะต้องอย่าลืมบุญคุณคน ขอบคุณที่เคยช่วยกุ้ยไว้นะ พี่เอากุญแจรถมา
จะเอาไปทำอะไร
พอดีจองอาหารไว้อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะ เดี๋ยวหนูเป็นคนขับรถให้ พี่กับหงอ่ะจะได้คุยกันเต็มที่
ขอบคุณนะที่รัก